เฮ้ยฝั่งนั้นไม่มี Cypher แต่เป็น KJ เหรอ เฮ้ยไม่ได้ warm เลยว่ะทำไงดีอะ
มีตา
I am, but you know I'm cheating.
ผมก็ได้
No peeking.
โดนดิ้ง
โอ้87
One enemy remaining.
มันดิ้งหัวอะ
เอครับพี่ดูการเล่นเอารอให้ดีนะ แล้วก็จับเป้าไว้นี่ครับมึงก็เดินสิเวน
Last player standing.
อยู่ด้วยกันสองตัว
ไม่ติด โอ้โห
Nice shot.
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
มือสั่นว่ะมือสั่นว่ะมือสั่นว่ะชาวเอ๊ะ
Dropping a smoke.
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
Refresh.
Last player standing. One enemy remaining.
That's three. No peeking. Here, catch. Well, that's just grand.
โอ้โหเฮียนัดสุดท้ายไม่โดนไอ้เฮียถ้าเมื่อกี้พี่กู้ยาวนะน่าจะได้เนาะนี่ไม่น่าคิดเยอะเลย
คนแก่ต้องกู้ยาวพี่
อ๋อโอเคโอเค คนแก่เขาไม่หลอกกันเนี่ย
ไม่เขาไม่หลอกเขากู้เลยเขานิ่ง
Tripwire
Spike down A. One enemy remaining.
You made a mess of yourself.
มันนี้ไปแต่ไป
Last player standing.
เอกดิ
No peeking. No!
ต้องปรับสิ่งที่อยู่ไปว่า
อะไรจิตไป bro
ถ้ายิงเฟดตายก็น่าจะจบ
ขอบคุณที่กด follow นะครับบีป่ะ
บีบีบี
โอเค
Have one of these. Face your fear!
Spike planted. One enemy remaining.
ใช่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 
Last player standing.
โอ้โอ้โห ไม่เดินอ่ะ
เอาเมอร์ครับมองแมป
Spike down A. One enemy remaining.
อีกตัวเขามอง
เฮ้ยใจเย็น
Standing.
ไอ้เหี้ยหมดแม็กเลยอ่ะ
30 seconds left.
ว่าไปบี
Spike planted.
โอ้แทนที่จะเล่นง่ายไอ้บอลไอ้เหี้ยกูช่วยอะไรได้
กูกระโดดยัด
Clutch.
มาแฟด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 
You had your fun. My turn.
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้บอลกูเห็นมึงบอกเดินต่อเดินต่อกูเห็นแล้วมึงเห็นเดินกลับคืออะไร
ไม่มันมาดักอยู่ตรงนี้ ไม่
กูไม่บอกแล้วมึงพูดเดินต่อทำเหี้ยอะไร
ไม่มึงเดินต่อเว้ยไปดักหลัง
ไอ้เหี้ยมึงใช้ศัพท์ให้ถูกดิวะ
Spike planted. One enemy remaining.
Refreshing.
โอ้โห
งงว่ะไอ้เหี้ยเดินต่อเดินต่อพูดเดินต่อไปแล้วก็เดินกลับไปหลัง
แล้วกูให้มึงเดินต่อ
โอ้โหทำไมกูยิงอย่างนี้วะ
ไม่เหี้ยวาโลต้องเล่นเดินคู่กันกูแค่ไม่เห็นหรอกตัดได้สองมึงต้องเดินคู่กับกูแล้วรอเทรดแล้วถือปืนถือปืนถือปืนยิงบอทถือแฟดถือแฟดถือแฟด
Blocking sight.
ไอเคลียร์ไอเคลียร์
Spike down B.
ตัวอะไรไอ้ตัวอะไร
เอโบเอเลน่า
Enemy spotted.
สวยสวยสวย
Last player standing.
วันพี่วันฟันตรงนี้นะพี่โอเคฟันเลยฟันเลยฟันเลย
Dropping smoke.
โอ้โห
โอ้จะรักแข่งยิงครับ
Last player standing.
โอ้เชี่ย
Spike down B.
โอ้กูโดนเป็ดอีกแล้วครับ
Standing.
บอกจิ้มจุ่มขอคมคมมึนอยู่ตอนนี้จิ้มจุ่ม
Refreshing. I got this fire in the hole.
โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้แม่งจัดมาเป็นกระบอกเลยเฮีย
เอาเลยเอาเลย
Dropping smoke. Target down.
โอ้โหปลาไม่โดนครับ
ไม่กูปามันโดดมันเลยไปนี่เลยแต่มัน
I got your back. Just,
โอ้โห
you know, from the front.
กูเพิ่งมาเห็นมันบอก
มึนจริง
เอาละและนี่คือเสียงในหัวครับ1ต่อ4คัดได้ไม่มีปัญหา แต่ก่อนอื่นจะเปลี่ยนกระสุนดีไหม ถ้าเปลี่ยนเสียงอาจจะดัง เดี๋ยวมันจะรู้ งั้นเดินไปเก็บปืนมัน จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกระสุน โอ้โห
Bye. Bye. No peeking.
Last player standing.
Back like I never left.
One enemy remaining.
ลำ
30 seconds left. Last player standing.
KJ แม่งดันมาแม่นกับผม ส่วนไซเฟอร์ดันโดนไฟดูดตาย โอ้เซ็ง โอ้แล้ว KJ ให้กูอย่างแม่นเลยเฮีย
Last player standing.
Fire in the hole.
30 seconds left.
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรตาแรกบังคับแพ้อยู่แล้ว
โอเค เปิดตาแรกมาก็แดงเลย แล้วตั้งเป้าจะไปแดง สงสัยได้ตาแดงแทนแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร